สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 24 มกราคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 9 7 กับ 5 1 0 1 1 1 3 1 5 1 7 1 9 9 0 9 1 9 3 9 5 9 7 9 9 9 7 1 5 5 7 1 7 5 7 9 5 9 5 1 เนาะ จับคู่ก็ 9 5 5 9 9 1 1 9 9 7 7 9 นะ 5 1 1 5 ถ้าจะให้ดีก็ 3 มาใส่อีกตัวหนึ่งเนาะ จะใส่หน้าหรือใส่ท้ายก็ได้นะเนาะ 1 9 3 9 3 5 3 1 7 7 3 5 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคีวี 6 กับ 9 7 กับ 0 เราจับ 6 กับ 7 ให้เด้อ เพราะ 9 เราจับ VIP ให้แล้วเนาะ 6 0 6 1 6 3 6 4 6 5 6 7 6 8 6 9 7 0 7 1 7 3 7 5 7 6 7 9 0 7 6 7 9 0 7 6 9 แล้วก็ 6 9 3 นะคะ จับคู่ก็ 6 0 0 6 7 9 9 7 9 0 0 9 6 7 7 6 นะ 791 793 795 เด้อเลขคี่ 260 460 860 เลขคู่นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ นี่สำหรับลาว VIP เด้อนี่ ที่จริงเราจับ 2 กับ 5 4 กับ 7 แล้ว แต่เรามาเปลี่ยนเอาเป็นเลขคี่นะ อันนี้ลาวสามัคคีวี 6 กับ 9 7 กับ 0 อย่าลืม 407 เด้อ 704 เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เขียน 704 ไว้หน่อย มันชอบมา 704 เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ